โอเคครับทุกคน เคยไหมครับ อยากซ่อนแอป LINE หรือล็อกแอปธนาคารให้พ้นสายตาคนอื่น วันนี้จะมาดูฟีเจอร์ใน iOS 18 ที่ให้คุณทำได้ง่ายๆ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้มือถือคุณแบบสุดๆครับ ท่องเว็บใน Safari ยังไงไม่ให้โดนตาม และจะสมัครเว็บต่างๆยังไง โดยไม่ต้องใช้อีเมลจริง มาดูวิธีการใช้ Hide My Email และฟีเจอร์เด็ดใน iCloud Plus ที่จะปกป้องคุณบนโลกออนไลน์ พร้อมรับมือแก๊งคอลเซ็นเตอร์และปิดเสียงสแปมกวนใจไหมครับ และที่สำคัญสุดๆ คือฟีเจอร์ Stolen Device Protection ที่ช่วยป้องกันมือถือคุณจากการถูกขโมย มาดูกันว่าจะต้องเปิดยังไง เช่นเคยเพื่อนๆผมขอเวลา ห้า นาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแชทส่วนตัวสุดๆ และข้อมูลทางการเงินของคุณกลายเป็นสมุดที่ใครก็เปิดอ่านได้ กับมือถือหลายรุ่นมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ แต่ใน iOS 18 Apple ได้ให้กุญแจมาล็อกแอปเป็นรายตัว เปลี่ยนมือถือของคุณให้เป็นตู้เซฟสุดแกร่ง มันไม่ใช่เป็นแค่ฟีเจอร์ครับ แต่มันคือความสบายใจในโลกดิจิตอล ฟังก์ชัน Lock Up ของ Apple ช่วยผู้ใช้สามารถล็อกแอปที่ต้องการด้วย Face ไอ ดี Touch ไอ ดี หรือด้วยรหัสผ่านของคุณเอง เป็นเครื่องมือสำคัญสุดๆ ในการปกป้องข้อมูลอ่อนไหว โดยเฉพาะในแอปธนาคาร แอปสุขภาพ หรือแม้แต่แอปหาคู่ หมดปัญหาเรื่องคนยืมมือถือ และไปเจอสิ่งที่ไม่ควรรู้ครับ สิ่งนี้มอบพลังให้กับผู้ใช้ควบคุมความเป็นส่วนตัวได้ลึกขึ้น เป็นระดับความปลอดภัยที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใน iPhone ทั่วไป มันช่วยสร้างขอบเขตดิจิตอลที่ชัดเจน และปกป้องคุณจากสายตาที่อยากรู้อยากเห็นในชีวิตประจำวัน และแอปแรกใน iPhone ของคุณที่คุณอยากจะล็อกคือแอปอะไรครับ สำหรับคนไทยนับล้าน สมาร์ทโฟนคือสาขาของธนาคาร แต่เคยถามไหมครับว่ามันปลอดภัยแค่ไหน ถ้ารหัสผ่านเครื่องหลุดออกไป อาจหมายถึงหายนะเลยนะครับ ตอนนี้ฟีเจอร์ใน iOS 18 ได้เข้ามาเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยม โดยเฉพาะสำหรับแอปธนาคารที่คนไทยใช้กันทุกวัน ลองนึกภาพคนอื่นรู้รหัสผ่านมือถือของคุณ แต่ไม่สามารถเปิดแอป K Plus หรือ เอส ซี บี Easy ของคุณได้ นี่แหละครับคือพลังของ Lock App มันต้องการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าหรือลายนิ้วมือของเรา ทำให้รหัสผ่านที่หลุดไปแทบจะไร้ประโยชน์ในการเข้าแอปธนาคาร ฟีเจอร์นี้เข้ามาตอบโจทย์ความกังวลเรื่องความปลอดภัยของ Mobile Banking มันเป็นวิธีง่ายๆที่ฟรีและทรงพลังสุดๆ ในการป้องกันเงินของคุณจากการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อเทียบกับความเสี่ยงแล้ว ไม่ใช่เรื่องจำเป็นหรอครับ ที่เราควรเปิดใช้ฟีเจอร์นี้กับแอปการเงินทุกตัว จะเจ๋งแค่ไหนถ้าเราทำให้แอปหายไปจากหน้าจอหลักได้ ด้วยการกดค้างแค่ครั้งเดียว ฟังดูเหมือนเวทมนต์ครับ แต่ด้วยฟีเจอร์ Hide App ใน iOS 18 มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับ นี่มันล้ำไปกว่าการล็อก เพราะมันคือการทำให้แชทใน LINE ของคุณ หายไปจากสายตาทุกคนได้เลย ฟีเจอร์นี้ให้เราย้ายแอปไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งถูกล็อกไว้ในแอป Library ของเรา การจะเข้าถึงโฟลเดอร์นี้ได้ ต้องยืนยันตัวตนด้วย Face ไอ ดี หรือ Touch ไอ ดี เท่านั้น สำหรับคนไทยที่อยากให้แชท LINE เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆครับ นี่คือสุดยอดของความลับเลยนะ ผลกระทบของมันยิ่งใหญ่มากสำหรับความเป็นส่วนตัว ทำให้เรายื่นมือถือให้คนอื่นโดยไม่ต้องกังวล ช่วยป้องกันสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจ และปกป้องความสัมพันธ์ส่วนตัวได้ดีที่สุด เมื่อมีฟีเจอร์แบบนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีให้คุณให้คนอื่นยืมใช้มือถือไปเลยไหมครับ คุณอาจจะคิดว่าฟีเจอร์ความเป็นส่วนตัวเทพๆคงจะตั้งค่ายากน่าดู แต่ Apple ทำให้มันง่ายอย่างเหลือเชื่อ จะดีแค่ไหนถ้าเราทำให้แอปไหนก็ได้หายวับไปกับตา ในเวลาที่เร็วกว่าการอ่านประโยคนี้จบซะอีกครับ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้แอปใน iPhone ของคุณล่องหนได้ทันที ขั้นตอนมันง่ายจนน่าประหลาดใจครับ แค่แตะไอคอนแอปไหนก็ได้ค้างไว้จนเมนูเด้งขึ้นมา จากนั้นเลือก Require Face ไอ ดี แล้วเลือก Hide App จากเมนูถัดไป แค่นั้นเลยครับ แอปจะถูกย้ายไปในโฟลเดอร์ที่ซ่อนไว้ทันที หายไปจากสายตา และปลอดภัยอยู่หลังระบบยืนยันตัวตน ความง่ายแบบนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกคนไม่ว่าจะมีทักษะด้านเทคโนโลยีแค่ไหน ก็สามารถใช้ประโยชน์จากความเป็นส่วนตัวขั้นสูงนี้ได้ มันทลายกำแพงความซับซ้อนของการตั้งค่าไปเลยครับ เมื่อความปลอดภัยมันเปิดง่ายขนาดนี้ จะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ใช้กับแอปสำคัญสำคัญของเราล่ะครับ ทุกคลิกที่คุณทำบนโลกออนไลน์กำลังถูกจับตามองครับ เว็บไซต์ต่างๆ จะสร้างลายนิ้วมือดิจิตอลเพื่อติดตามทุกย่างก้าวของคุณบนอินเทอร์เน็ต สร้างโปรไฟล์ของคุณอย่างละเอียด แต่จะดีแค่ไหน ถ้าเรากลายเป็นเหมือนผีดิจิตอล อัปเดตล่าสุดของ Safari ตั้งเป้าจะทำแบบนั้นครับ หัวใจของเกราะป้องกันนี้คือ Intelligent Tracking Prevention นี่ไม่ใช่แค่ตัวบล็อกโฆษณาทั่วไป แต่มันคือระบบ Machine Learning สุดซับซ้อน ที่ฝังมาในเบราว์เซอร์เลยครับ มันทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลัง เพื่อสกัดกั้นและทำให้ตัวติดตามสับสน ป้องกันไม่ให้มันระบุตัวตนและติดตามคุณได้อีก การที่ฟีเจอร์นี้กลายเป็นค่าเริ่มต้นถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่สำหรับความเป็นส่วนตัวของคุณ ปกป้องผู้ใช้ iPhone นับล้านได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ มันเปลี่ยนอำนาจจากผู้เก็บข้อมูลกลับสู่มือเรา ในยุคแห่งการสอดแนมตลอดเวลาแบบนี้ การท่องเว็บที่เป็นส่วนตัวจริงๆ มีค่าแค่ไหนสำหรับคุณครับ เคยสงสัยไหมครับว่าเว็บไซต์ไหนกันแน่ที่เป็นตัวร้ายที่สุดในเรื่องการติดตามออนไลน์ มันคือโลกที่ซ่อนอยู่ แต่ตอนนี้ Apple กำลังส่องไฟไปที่มัน ฟีเจอร์ที่ติดมากับ Safari จะทำหน้าที่เหมือนเป็นนักสืบส่วนตัว เปิดโปง spy ที่พยายามจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของคุณ เครื่องมือนี้มีชื่อว่า Privacy Report ครับ แค่ไม่กี่คลิก มันจะแสดงรายการทั้งหมดของตัวติดตามที่ Safari บล็อกให้เราเห็นบนหน้าเว็บนั้นๆ และยังสรุปภาพรวมใน สามสิบ วันให้ดูด้วย เผยให้เห็นเลยว่าใครคือตัวติดตามที่ขยันที่สุด และเว็บไหนที่ใช้งานพวกมันบ่อยที่สุด ความโปร่งใสนี้เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ที่ทรงพลังมากครับ มันไม่ใช่แค่บล็อกตัวติดตามนะ แต่มันยังสอนให้เรารู้จักวิธีของการสอดแนม ช่วยเราตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าจะไว้ใจเว็บไหน หลังจากเห็นรายงานแบบนี้แล้ว คุณจะกลับไปคิดใหม่ไหมครับ เกี่ยวกับเว็บที่คุณเข้าบ่อยๆ อีเมลของคุณคือกุญแจสู่อาณาจักรดิจิตอลทั้งหมด แต่เรากลับต้องแจกมันออกไปตลอดเวลา ทั้งร้านค้าออนไลน์ ล็อกอิน Wi-Fi และบริการต่างๆ ผลลัพธ์ก็คือสแปมที่ทะลักเข้ามานั่นแหละครับ แต่จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีอีเมลใช้แล้วทิ้งแบบไม่จำกัด Apple จัดให้เลยครับ ด้วยฟีเจอร์ Hide My Email เราสามารถสร้างอีเมลที่ไม่ซ้ำกันขึ้นมาใหม่ได้ทันทีสำหรับใช้กับทุกเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน อีเมลที่ส่งมายังที่อยู่สุ่มนี้จะถูกส่งต่อไปยัง inbox จริงของเรา แต่ผู้ที่ส่งมาจะไม่มีทางรู้ตัวตนที่แท้จริงของเราเลยครับ แต่ได้รับข้อความที่ต้องการ โดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตน นี่คือ game changer สำหรับการป้องกันข้อมูลรั่วไหล และลดโฆษณาที่ไม่ต้องการได้แบบสุดๆ ทำให้เราสามารถลองใช้บริการใหม่ๆ ได้โดยไม่ต้องกลัว เมื่อเราสามารถลบอีเมลสุ่มพวกนี้ทิ้งออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ มันคือการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ คุณจะรู้สึกปลอดภัยขึ้นแค่ไหนครับ ถ้าไม่ต้องเสี่ยงอีกต่อไป
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ความเป็นส่วนตัวขั้นสุดยอดฟังดูดีมากนะครับ แต่มันมาพร้อมกับราคาที่สูงหรือเปล่า Apple ได้เก็บฟีเจอร์ที่ทรงพลังที่สุดบางอย่าง เช่น Hide My Email ไว้ในบริการ iCloud Plus ทำให้หลายคนสงสัยว่ามันเป็นรายจ่ายที่จำเป็น หรือเป็นของฟุ่มเฟือยสำหรับคนที่ใส่ใจความเป็นส่วนตัว การจะเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ในประเทศไทย คุณต้องสมัครแผนบริการ iCloud Plus ซึ่งเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้น สำหรับพื้นที่ ห้าสิบ กิก พร้อมฟีเจอร์ความเป็นส่วนตัวเหล่านี้ ด้วยค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างน้อย คุณจะได้เครื่องมือทรงพลัง ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องตัวตนดิจิตอลของคุณ เมื่อชั่งน้ำหนักระหว่างค่าใช้จ่ายกับประโยชน์ที่ได้ ทั้งสแปมที่ลดลง ความเสี่ยงข้อมูลรั่วไหลที่น้อยลง และความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้น ความคุ้มครองก็จะชัดเจนขึ้นครับ มันคือการลงทุนในความปลอดภัยของตัวเราเอง ในราคาเท่ากาแฟแก้วหนึ่ง การปกป้องที่ทรงพลังขนาดนี้ คุณว่ามันคุ้มค่าจะลงทุนไหมครับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พร้อมกับเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย และหัวใจคุณก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ใช่พนักงานส่งของ หรือเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตัวร้ายอีกแล้ว มีรายงานว่า Apple กำลังพัฒนาเกราะป้องกันใหม่สุดล้ำ ที่อาจจะหยุดอาชญากรเหล่านี้ได้ ก่อนที่พวกมันจะได้พูดกับคุณด้วยซ้ำ ฟีเจอร์ที่ลือกันว่าชื่อ Call Screening จะทำหน้าที่เหมือนพนักงานต้อนรับอัจฉริยะ เมื่อมีเบอร์แปลกโทรเข้ามา ระบบจะถามชื่อผู้โทร และเหตุผลในการโทรโดยอัตโนมัติ ข้อมูลนี้จะปรากฏบนหน้าจอของคุณ ให้คุณตัดสินใจว่าจะรับ ปฏิเสธ หรือ report สำหรับประเทศไทยที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนัก นี่อาจเป็นเครื่องมือแห่งการปฏิวัติเลยนะครับ มันช่วยกรองสายหลอกลวงออกไปได้มหาศาล ช่วยผู้คนจากความเสียหายทางการเงินและสภาพจิตใจ ถ้ามีฟีเจอร์นี้ให้ใช้ในวันนี้เลย คุณจะรู้สึกปลอดภัยในการรับโทรศัพท์มากขึ้นแค่ไหนครับ ระหว่างที่เรารอเทคโนโลยีคัดกรองสายในอนาคต ตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างเพื่อหยุดสายสแปมที่ถาโถมเข้ามา มันมีฟีเจอร์ทรงพลังและฟรีติดมากับ iPhone ของคุณอยู่แล้ว ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีนะครับ แค่กดสวิตช์ทีเดียวก็ได้ความสงบกลับคืนมาทันที ฟีเจอร์นี้มีชื่อว่า Silent Unknown Callers เมื่อเปิดใช้งานในการตั้งค่าโทรศัพท์ สายจากเบอร์ที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อติดต่อ หรือเบอร์โทรล่าสุด จะถูกปิดเสียงทันที มันจะไม่ดังขึ้นมาอีกเลยครับ สายจะถูกส่งไปที่ voicemail โดยตรง และจะแสดงในรายการโทรล่าสุดของคุณแทน นี่คือปราการด่านแรกที่มีประสิทธิภาพสุดๆ ในการต่อสู้กับพวก robocall อัตโนมัติ และเบอร์แปลกๆที่มิจฉาชีพใช้ มันทำให้คุณกลับมาควบคุมได้ว่าใครจะขัดจังหวะคุณได้บ้าง แม้ว่าอาจจะพลาดสายสำคัญไปบ้าง แต่ความสงบที่ได้มา คุณว่ามันคุ้มที่จะแลกไหมครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโจรขโมย iPhone ของคุณไป แล้วดันรู้รหัสผ่านเครื่องคุณซะด้วยสำหรับคนส่วนใหญ่มันหมายถึงจบเกมครับ พวกมันสามารถล็อกคุณออกจาก Apple ไอ ดี และเข้าถึงทุกอย่างได้ แต่มีการตั้งค่าความปลอดภัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ถูกปิดไว้ ซึ่งสามารถป้องกันฝันร้ายนี้ได้ มันถูกเรียกว่า Stolen Device Protection ที่มีมาตั้งแต่ iOS สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ เมื่อคุณเปิดใช้งาน iPhone ของคุณจะใช้ตำแหน่งที่ตั้งเพื่อรับรู้ว่ามันอยู่นอกสถานที่ที่คุ้นเคย เช่นบ้านของคุณ ในสถานการณ์เหล่านั้น มันจะเปิดใช้งานเกราะป้องกันพิเศษ ทำให้รหัสผ่านอย่างเดียวไม่เพียงพอจะเปลี่ยนแปลงระบบ โจรที่รู้รหัสผ่านของคุณจะยังคงถูกบล็อกจากการเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ไอ ดี หรือ Find My เพราะการกระทำเหล่านี้จะต้องการ Face ไอ ดี ของคุณ นี่คือการอัปเกรดความปลอดภัยที่จำเป็นและฟรี คุณรู้ไหมครับว่าการตั้งค่านี้บนเครื่องคุณเปิดอยู่หรือเปล่า เรามาเจาะลึกความอัจฉริยะของ Stolen Device Protection กัน มันไม่ใช่แค่การล็อกธรรมดาครับ แต่มันคือกลยุทธ์สุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อเอาชนะโจร พลังของมันอยู่ที่การรวมรหัสผ่านของคุณ เข้ากับสิ่งที่มีเพียงคุณเท่านั้นที่ครอบครอง นั่นคือข้อมูลใบหน้าหรือลายนิ้วมือของคุณ แม้ว่าคนร้ายจะแอบดูคุณกดรหัสผ่านก่อนจะขโมยมือถือไป พวกเขาก็จะหมดหนทางเมื่อฟีเจอร์นี้เปิดอยู่ การพยายามเข้าถึงรหัสผ่านที่บันทึกไว้หรือล้างเครื่อง จะเจอกับการสแกน Face ไอ ดี ภาคบังคับ ยิ่งไปกว่านั้น การเปลี่ยนรหัส Apple ไอ ดี จะติด delay ด้านความปลอดภัย หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม สิ่งนี้สร้างหน้าต่างเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ให้คุณติดตามอุปกรณ์ของคุณผ่าน Find My และเปิดใช้งาน Lost Mode เพื่อรักษาข้อมูลของคุณอย่างถาวร มันคือการป้องกันขั้นสูงสุดจากการโจรกรรม เมื่อมีการป้องกันระดับนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญ เกี่ยวกับความปลอดภัยสำหรับพวกเราทุกคนครับ สรุปทั้งหมดครับ ฟีเจอร์ล็อกและซ่อนแอปใน iOS สิบแปด ถือเป็นการยกระดับความปลอดภัยให้ข้อมูลส่วนตัวในเครื่อง ทำให้ผู้ใช้ควบคุมการเข้าถึงแอปสำคัญ อย่างแอปธนาคาร หรือ LINE ได้อย่างละเอียดมากขึ้น ด้านความเป็นส่วนตัวออนไลน์ Safari ก็ช่วยลดการติดตามได้ดีขึ้น ส่วนฟีเจอร์ Hide My Email ก็น่าสนใจ แต่ต้องมี iCloud Plus เพื่อใช้งาน และความเป็นส่วนตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ สุดท้ายคือฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่จับต้องได้จริง ทั้งการป้องกันสแปม และ Stolen Device Protection ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันข้อมูลจากการถูกขโมย ซึ่งผู้ใช้ทุกคนควรพิจารณาเปิดใช้นะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ